ไปแล้วนะ
ครับ
กับโปรเจกต์
โอ้ ครับ
Your Third ยังไงคะพี่สาว
ครับผมอ๋อก็ที่สามของเธอนะครับผมในที่สุดก็ได้ประกาศให้กับทุกคนได้รู้แล้วนะว่าเรากำลังจะทำโปรเจกต์นี้กันนะครับผมก็จริงๆเราเก็บมาเป็นความลับแบบนานมากๆแล้วแบบทุกๆคนถามตลอดเลยครับแฟนๆเนี่ยถามตลอดเลยว่า พี่แม็กหรือว่าแก้มแม็กกับพี่สามพี่สามจะมาไหมพี่สามมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็วันนี้เราก็พูดได้เต็มปากนะครับผมว่าทุกคนได้ดูที่สามของเธอแน่นอนครับ
ค่ะต้องให้เออ
ทีวินแล้วกัน
เพราะว่าการเก็บความจะได้เก็บจริง
อะไรคะ
เรื่องเรื่องยังไง
เรื่อง
เรื่องราวคือเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของการที่คนนี้อกหัก
เล่าเลย ครับ
คนนี้เขาอกหัก
อกหักรักพุธ
ครับ
เสร็จปุ๊บคนนี้เป็นเลขาโดนสั่ง mission ไปว่าให้ไปตามเขากลับมางานแต่งงานให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บพอไปตามเขากันเจอ เอายังไง เป็นซีรีส์ comedy โรแมนติกน่าติดตาม
ได้ยังไงให้พี่แบงค์ค่ะ
ก็เขาเขาหล่อ
ไม่เป็นไรครับผมอกหักเพื่อที่จะเจอรักที่ดีกว่าครับ
อะไรแบบนั้น
อยากได้เจอเลยเร็วๆ
ครับ
อะไรแบบนั้น
นี้ครับ
ครับ
เรื่องนี้มันจะมีความติดความที่ไม่คู่เรื่องอื่นได้ไหมคะ
มันเป็นมันมีอยู่แล้วแล้วก็มันมีความแปลกใหม่อีกเหมือนกันอะไรเงี้ยผู้อื่นเขาก็จะไปคิดแบบว่าฉันรักแกนะแต่เรื่องนี้ต่อไปนี้อยากให้เรียกผมว่าหมาล่าอะไรอย่างเงี้ย
ประโยคนี้เป็นยังประโยคนี้เป็นยังไงประโยคนี้เป็นยังไงคะ
เล่าดีกว่าน้องนัทมันเป็นยังไง
เอา
ก็ตามที่ภาพเล่าเรื่อง
ครับ
ว่ามันมันต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่แบบเหมือนเริ่มเริ่มแบบ
ครับ
พอแกมาตามใช่ไหมครับแต่ทีนี้เริ่มแบบว่า เกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมา
ครับ
แล้วมันก็เป็นไปตามภาพที่ทุกคนเห็น
ใช่ครับผม
ครับแล้วหมาล่ากินยังไง
ความหมาล่าแมว
หมาล่าจริงไหม
พี่อยากให้รู้ว่าหมาล่าเป็นขนาดไหน มันมันเหมือนสีผมเราหรือเปล่า
เออ
แซ่บยังไงคะ
หรือมันตา
ยังไงดี
ใช่บอกว่ามันเป็นแบบ feel แสบแสบชาๆแบบว่า
ผม
รู้สึก
ผมบอกเลยว่าไม่รู้ชาหรือเปล่าน้ำหมดไปเป็นลิตรนะครับ เพราะว่าปากมันแห้งครับผมใช่แล้วก็ต้องกินน้ำตามครับผม
แล้วการกลับมาของคู่นี้คือการ
ครับ คือที่ผ่านมาที่ผ่านมาเราเล่น feel แนวดราม่าไปแล้วดราม่ามาหลายเรื่องติดกันแล้วเรื่องนี้จะเป็นอะไรที่ทุกคนคิดถึงแน่นอนว่าจะได้เห็น character แม็ก character นัทที่เปลี่ยนไปเยอะมากครับ
ใช่บอกเลยว่า
ถ้าคนกินเผ็ดก็ต้องรอดู
อะไรนะครับ
คนไม่กินเผ็ดก็ต้องอดทน
คนไม่กินเผ็ดก็จะได้กินเผ็ดเพราะเรื่องนี้แหละครับ
บอกเลยว่าคนดูเรื่องนี้จะได้รสชาติใหม่ๆจากพวกเราแน่นอนแล้วก็รวมถึงเคมีใหม่ๆจาก character ใหม่ของพวกเรา
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ ใช่เผ็ดอาจจะทำให้คุณทรมานแต่ว่าจะทำให้คุณติดใจครับ
อยากรู้ว่าเรื่องไหม บทบาทที่แตกต่างจากเรื่องนี้
ครับ ครับ
ไหม
ไหม
ท้าทาย
ผมกำลังขับรู้ตัวเองอยู่
เล่น เล่นมุกเองแล้ว
ผมว่าคิดได้ไงพี่วินชวนด้วยหน่อยครับ
จากจากภาพ
อ๋อ ครับ
เขาแบบเปลี่ยนไปยังไง
เรื่องนี้จริงๆก็ค่อนข้างที่จะเป็นแม็กซ์ที่ทุกคนแบบว่าเห็นในโซเชียลมีเดียแล้วก็ที่แบบว่าเขาอยากเขาอยากเห็นสิ่งเนี้ยในซีรีส์มากๆเลยนะพอพอเขาอยู่ในซีรีส์พอตัวต้นปกติเขาจะเป็นอย่างนี้คือ
ครับ
อ่า
อะไรอย่างนี้แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าตลกค่ะอ่ะ
ครับ
หน้าเป็นยังไง
พี่สารทำหน้าหน่อย
หน้าเป็นยังไง
เฮ้ย น่ารักประมาณนี้ประมาณนี้
น้องตา
เอาหน้ายังไงคะยังไง
แจมหรอ
เออ
ไม่มีแว่นอ่ะ
ทำท่ากับพี่ก็ได้ทำท่าพี่เมื่อกี้ก็ได้
ผมไม่ยิงใจทุกคนผมไม่ยิงใจมึงว่ะ
ใช้คำว่าทำถึงได้ไหมคะ
เรียกว่าทำเกินได้ไหม เพราะว่าเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรยังไงอะไรนะคือเดินผ่านไปหมดคนโต
ครับ
ก็แบบว่าคือน้องๆตั้งใจมากแล้วตอนแรกพวกเราสามคนแบบรวมถึงยอมด้วยก็กดดันมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้เลยนะแล้วพอปล่อยออกมาเราก็เห็นแบบ
ใช่
feedback เรารู้สึกว่าเออดีมาก โอ้
ลอยมา พี่เป็นยังไง
ดู
อืม
มาปีมาปีเขาจะยังไงมาปีเมื่อกี้จิ๋วแค่ไหน
เอาจริงๆเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าในนิยายมีสิ่งที่เยอะมาก
แต่ว่าเรา
แต่พอเราทำจริงเราก็ อาจจะมีนิดหน่อย หรือว่าแบบว่าความรักกันถึงแน่นอน
เออ เออ มีอะไรอยากบอกกับหมีไหมคะสำหรับเรื่องนี้เขาต้องทำใจยังไง
อ๋อ
อยากจะบอกมัมมี่ว่า
ครับ
เหตุทุกอย่างมันเกิดจากความรักทั้งนั้น
อ่า ครับ
เฮ้ยเอามาปีน้อง พี่แบงค์
ครับ
พี่แบงค์มีอะไรจะบอกกับหมีน้องนัทไหมคะ
ครับบอกว่าน้องนัทโตแล้วครับผม ใช่น้องนัทโตแล้วน้องนัท เลือกที่เดินตามหัวใจตัวเองครับ
ก็คือจะเป็น
ครับผม
ก็ดูจากสีผมผม
ใช่ครับ
เอ
อ่า
อันนี้มันหมดยุคแล้วที่แบบว่าเราต้องรอคอยอะไรอย่างเงี้ยเราเดินได้เลยเราเดินเกมได้เลยเราตัวแม่อยู่แล้ว
ใช่ใช่
เราได้จะมีคนเดินเกมที่สอง
อ่ะผมว่าใช่
เรียกว่า ผมเดินเกมในตา ในการที่จะพาเขากลับมา
ใช่ใช่ใช่ได้รับภารกิจ
แต่ว่าเกมเนี้ยผมจะชนะหรือผมจะแพ้อยากให้ทุกคนมารอดูด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่เจอผมน้องหน่อยหรอ
อ่า
จะเรื่องไหนอะพูดไป
ก็ได้ ครับผม
เออ
ก็ได้
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ก็ได้สีผมแบบนี้ทรงผมแบบนี้ก็ต้องทำได้ ก็ฝากดูด้วยกันน้องเหนือด้วย
ครับ
เอ
ฝากกับตัว
ก็ เหนือก็อยากจะฝากครูพี่ซัน รับรองว่าหัวใจของทุกคนเหนือจะเอาเอง
ได้ยินไหม
แต่ก่อนจะเอาของทุกคน
เฮ้ยผมว่าผมว่าไม่เหมือนผมว่าเหมือนพี่สาม ผมอยู่พี่สามเยอะไปอ่ะ
อยู่จน
เหมือนชีวิต
อะไรหมด
แค่ผลงาน
จริง
น้องเหนือใส่
ต้นแบบน้องเหนือต้นแบบน้องเหนืออะไรนะครับ
อ่าแล้วพี่แบงค์คะ ขอแบบเออแบบมันจะสร้างตาขนาดไหน
อ๋อ ผมจะบอกเลยว่าที่น้องเหนือขอหัวใจทุกคนไปหัวใจผมอยู่ในนั้นอยู่แล้วครับ รอดูได้เลยครูวิชาน้องเหนือสนุกแน่ปีนี้ ใช่ครับมีอะไรใหม่
สองเรื่อง
มีอะไรใหม่ๆแน่นอนหลังจากครูวิชาน้องเหนือเสร็จเตรียมตัวพบที่สามของเธอต่อเลยครับ ตื่นเต้นครับผม
เหมือนเชียร์มวย
เออดีแล้วเอเนจี
เดี๋ยวมีเกิดจาก
ขอบคุณนะครับ
ในการ
ได้ครับ
ได้หันไปไปมองกล้องเดียวกันค่ะ
ไม่ยกยกยก โทรศัพท์เขาเข้ามามีของมันยกของ
แม่ต้องนั่งต้องเรียนมา ไปมาเป็น โยก โยก
ครับ
แล้วมันโยก
ครับก็คือพนักงาน
เหมือนอากาศอะไรนะ
ข้างหลังที่ข้างหลังที่ข้างหลังที่ พี่คิวพี่คิวข้างหลัง
ขอบคุณชีวิตนี้นะคะ
ครับ
เนี่ย
นี่ไง
ไปทางนู้นอ๋อ
แม็กนะคะ
เกิดหนึ่ง ครับ
ดูแลด้วย
โคตรจะเลิศ พี่หนุ่มเอาสองคนเนาะ